ครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับช่องคทาแหล่งรวมพระบ้าน อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า แล้วนะครับ เราเดินทางหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า อี พี แล้วครับพี่ๆวันนี้ก็เหมือนที่เคยครับพี่ๆเรามีมาให้พี่ๆชมทั้งหมด ยี่สิบ รายการ สวยๆนั่นเลยครับวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากลงเพิ่มเติมอยากสอบถามตรงไหน พี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์หกสาม สี่เจ็ดแปดเก้า สี่ห้าสี่ได้เลยนะครับ หรือพี่ๆท่านไหนแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมแอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ ศูนย์หกสาม สี่เจ็ดแปดเก้า สี่ห้าสี่ได้เลยนะครับ แอดเข้าสอบถามพูดคุยนะครับพี่ๆหรือพี่ๆท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหนพี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก อี พี ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆนี่เลยนะครับ ทุกรายการของเราจะส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางครับพี่ไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการของเราจะส่งตรงตามปกแน่นอนครับพี่ๆเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ๆเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งดีกว่าครับ รายการที่หนึ่งเราจะเป็น เป็นนี่เลยครับ เป็นเหรียญโสธรนะตรงนี้ เป็นเหรียญโสธร นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยเหรียญโสธรนะตรงนี้ นี่ครับเหรียญโสธร สองสี่หกศูนย์ครับตรงนี้ นี่ครับเหรียญโสธร นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย ครับเหรียญโสธรพระพุทธโสธรตรงนี้ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับเลี่ยมเงินแท้ตรงนี้ องค์นี้เลี่ยมเงินแท้เลย นี่ครับ เลี่ยมเงินแท้สวยอย่างนี้นะครับ ครับเลี่ยมเงินแท้สวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ รายการที่หนึ่งเหรียญโสธรเลี่ยมเงินแท้องค์นี้ เอาไปในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเลย นี่ครับไปสวยอย่างเงี้ยนะครับเหรียญโสธรพวกนี้เลี่ยมเงินแท้ปีสองสี่หกศูนย์ครับพวกนี้รายการที่หนึ่งเลย รายการที่สองรายการที่สองจะเป็นเหรียญหล่อรับประทานรุ่นสองครับพวกนี้ เหรียญหล่อรับประทานรุ่นสองวัดพะเนียงแตกครับพวกนี้ นี่ครับเหรียญหล่อรับประทานรุ่นสอง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับเหรียญหล่อรับประทานรุ่นสอง นี่ครับ ข้างหลังนี้เลยนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่นสอง นี่ครับเรียงเดิมไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับสวยอย่างนี้เลย รายการที่สองเหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่นสององค์นี้ เอาไปในราคาห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราประทานรุ่นสององค์นี้รายการที่สองเลย ต่อไปรายการที่สามรายการที่สามจะเป็น เหรียญลายธงชาติหลวงพ่อเดิมครับตรงนี้เป็นเหรียญลายธงชาติหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพตรงนี้จังหวัดนครสวรรค์เลย นี่ครับไปสวยอย่างเงี้ยนะครับเหรียญลงยาลายธงชาติครับตรงนี้หลวงพ่อเดิม นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างเงี้ยนะครับ เก่าๆครับตรงนี้ นี่ครับ รายการที่สามเหรียญลงยาลายธงชาติหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพองค์นี้เอาไปในราคาสี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทเลย สี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทสวยอย่างเงี้ยนะครับนี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย ต่อไปรายการที่สี่รายการที่สี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุขครับตรงนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปีสองสี่หกครับตรงนี้ ครับเหรียญหลวงพ่อสุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปีสองสี่หกหก นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับสองสี่หกวัดปากคลองมะขามเฒ่า นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ครับไปสวยอย่างนี้เลย ข้างหลังพี่เลยนะครับ ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย รายการที่สี่เหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ารายการที่สี่องค์นี้เอาไปในราคาสี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทเลยสี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทสวยอย่างเงี้ยนะครับเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าตรงนี้รายการที่สี่เลย นี่ครับ ต่อไปรายการที่ห้ารายการที่ห้าจะเป็นล็อกเก็ตแปะลงสีครับตรงนี้เป็นล็อกเก็ตแปะลงสี นี่ครับไปสวยอย่างเงี้ยนะครับ เป็นล็อกเก็ตเซียนแปะตรงนี้ นี่ครับล็อกเก็ตเซียนแปะ นี่ครับไปสวยอย่างเงี้ยนะครับล็อกเก็ตเซียนแปะ หน้าตาคมๆสวยๆเลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้นะครับล็อกเก็ตเซียนแปะ รายการที่ห้าล็อกเก็ตเซียนแปะองค์นี้เอาไปในราคาสี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทเลยสี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทสวยอย่างเงี้ยนะครับนี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย ต่อไปรายการที่หกรายการที่หกจะเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะตรงนี้ เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้วครับตรงนี้ นี่ครับเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยครับตรงนี้ นี่ครับข้างหลังแบบนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย เป็นเลี่ยมเงินแท้ตรงนี้เป็นเลี่ยมเงินแท้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้นะครับ รายการที่หกเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงบุญเลี่ยมเงินแท้องค์นี้ เอาไปในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเลย นี่ครับไปสวยครับตรงนี้เป็นเลี่ยมเงินแท้ตรงนี้ นี่ครับ ต่อไปรายการที่เจ็ดรายการที่เจ็ดจะเป็นอินกอดกันทั้งหมดนี้เป็นอินกอดกัน นี่ครับ เป็นกระดูกครับตรงนี้เป็นกระดูกอินกอดกัน นี่ครับเป็นกระดูกแกะอินนะครับตรงนี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยกระดูกแกะอิน นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ องค์นี้ก็เลี่ยมเงินแท้นะองค์นี้องค์นี้ก็เลี่ยมเงินแท้เลย นี่ครับเลี่ยมเงินแท้อย่างนี้นะครับ ครับไปสวยอย่างนี้เลยเลี่ยมเงินแท้สวยอย่างนี้เลยครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ รายการที่เจ็ดกระดูกแกะอินกอดกันเลี่ยมเงินแท้องค์นี้เอาไปในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทแบบ หนึ่งพันสามร้อย บาทเลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ กระดูกแกะอินกอดกันพวกนี้รายการที่สิบเจ็ดเลยนี่ครับรายการที่เจ็ดเลยครับตรงนี้ ต่อไปรายการที่แปดรายการที่แปดจะเป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่ครับตรงนี้เป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่ นี่ครับหลวงพ่อปานขี่ไก่สวยอย่างนี้เลย นี่ครับหลวงพ่อปานขี่ไก่ สวยๆอย่างนี้เลยครับหลวงพ่อปานขี่ไก่ นี่ครับ ข้างหลังแบบนี้เลยนะครับ หลังสวยๆอย่างนี้เลยครับ พระปานขี่ไก่ เลี่ยมไมคอนเพชรพลอยอย่างดีครับตรงนี้เลี่ยมกรอบไมคอนเพชรพลอยอย่างดีนี่ครับ รายการที่แปด หลวงพ่อปานขี่ไก่องค์นี้เอาไปในราคาหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลยหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับรายการที่แปดครับองค์นี้ ต่อไปรายการที่เก้ารายการที่เก้าจะเป็นพระผงพระสดวัดปากน้ำครับองค์นี้เป็นพระผงพระสดวัดปากน้ำ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยพระผงพระสดวัดปากน้ำ นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยพระผงพระสดวัดปากน้ำ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ รายการที่เก้าพระผงพระสดวัดปากน้ำองค์นี้เอาไปในราคาสี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทเลย สี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทสวยอย่างเงี้ยนะครับนี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบรายการที่สิบจะเป็นพระกิ่งวัดสุทัศน์ตรงนี้เป็นกิ่งหลวงปู่ทิม นี่ครับเป็นกิ่งหลวงปู่ทิมครับตรงนี้ นี่ครับเป็นกิ่งหลวงปู่ทิม นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยกิ่งหลวงปู่ทิมวัดหาดไร่ครับตรงนี้ จังหวัดระยอง นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ เก่าๆสวยอย่างนี้นะครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่สิบพระกิ่งหลวงปู่ทิมองค์นี้เอาไปในราคาสามร้อยบาทครับสามร้อยบาทเลย สามร้อยบาทครับสามร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับกิ่งหลวงปู่ทิมครับตรงนี้รายการที่สิบเลย ต่อไปสิบเอ็ด สิบเอ็ดจะเป็นพระงั่งตาแดงตรงนี้เป็นงั่งตาแดง ครับเป็นงั่งตาแดงครับตรงนี้ นี่ครับไอ้งั่งตาแดง สวยๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับเก่าๆเลย นี่ครับ เป็นเนื้อทองเหลืองครับตรงนี้เป็นเนื้อทองเหลืองเก่าเลยงั่งตาแดง นี่ครับเอาไปห้อยได้เลยนะครับตรงนี้ ครับเอาไปห้อยได้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับงั่งตาแดง นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับงั่งตาแดง รายการที่สิบเอ็ดไอ้งั่งตาแดงองค์นี้เอาไปในราคาห้าร้อยบาทกับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทกับห้าร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับงั่งตาแดง รายการที่สิบเอ็ดเลยครับองค์นี้นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย สิบสอง สิบสองจะเป็นพญาหมูเขี้ยวเพชรครับตรงนี้เป็นพญาหมูเขี้ยวเพชร นี่ครับพญาหมูเขี้ยวเพชร
มันเป็น spoil อ่ะ
นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยพญาหมูเขี้ยวเพชร
เป็น หลายร้อยตอน ตัดมาสอง
นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับพญาหมูเขี้ยวเพชร นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ
ก็เป็นอะไร
สวยๆอย่างนี้นะครับพญาหมูเขี้ยวเพชร นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยพญาหมูเขี้ยวเพชร
จาก
นี่ครับ นี่ครับพญาหมูเขี้ยวเพชร หลวงปู่กาหลงครับตรงนี้เป็นหลวงปู่กาหลงเลยพญาหมูเขี้ยวเพชรหลวงปู่กาหลง นี่ครับ รายการที่สิบสองพญาหมูเขี้ยวเพชรหลวงปู่กาหลงองค์นี้ เอาไปราคาสี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทเลยสี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับพญาหมูเขี้ยวเพชรหลวงปู่กาหลงครับองค์นี้ รายการที่สิบสองเลย ต่อไปสิบสาม สิบสามจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะครับองค์นี้เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี ครับปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี มือชัดๆนี้เลยนะครับ นี่ครับข้างล่างมีตะกรุดเลย นี่ครับสวยอย่างนี้นะครับปิดตาหลวงปู่โต๊ะ นี่ครับสวยอย่างนี้นะครับ นี่ครับมือคมๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ หลวงปู่โต๊ะครับตรงนี้นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับหลวงปู่โต๊ะ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่สิบสามพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะองค์นี้ เอาไปในราคาห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทเลยห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับปิดตาหลวงปู่โต๊ะครับองค์นี้รายการที่สิบสามเลย สิบสี่ สิบสี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเหรียญครับองค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเหรียญ นี่ครับ หลวงพ่อเหรียญ นี่ครับเก่าๆสวยๆอย่างเงี้ยนะครับเหรียญหลวงพ่อเหรียญ นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยเหรียญหลวงพ่อเหรียญ นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับเหรียญหลวงพ่อเหรียญ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับเหรียญหลวงพ่อเหรียญ นี่ครับสวยๆอย่างนี้นะครับเหรียญหลวงพ่อเหรียญ รายการที่สิบสี่เหรียญหลวงพ่อเหรียญองค์นี้เอาไปในราคาห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับเหรียญหลวงพ่อเหรียญครับองค์นี้รายการที่สิบสี่เลย ต่อไปสิบห้า สิบห้าจะเป็นรูปภาพหลวงพ่อแดงครับองค์นี้เป็นรูปภาพหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับองค์นี้ เป็นรูปภาพเก่าอย่างนี้เลยครับรูปภาพหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยรูปภาพเก่าหลวงพ่อแดง นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้นะครับเก่าๆอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการสิบห้ารูปภาพเก่าหลวงพ่อแดงองค์นี้เอาไปในราคาสี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทเลย สี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับรูปภาพหลวงพ่อแดงครับองค์นี้รายการที่สิบห้าเลย นี่ครับ ต่อไปสิบหก สิบหกจะเป็นตะกรุดหนังงูครับองค์นี้เป็นตะกรุดหนังงูหลวงปู่หมุนครับองค์นี้ นี่ครับเป็นตะกรุดหนังงูหลวงปู่หมุน วัดบ้านจาน นี่ครับเป็นตะกรุดหนังงูครับองค์นี้ เป็นหนังงูเก่าเลย นี่ครับตะกรุดหนังงูเก่าหลวงปู่หมุนวัดบ้านจาน นี่ครับ ขนาดแบบนี้เลย นี่ครับขนาดแบบนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับตะกรุดหลวงปู่หมุนวัดบ้านจาน นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ เป็นเลี่ยมเงินแท้ตรงนี้เป็นเลี่ยมเงินแท้เลยเลี่ยมเงินแท้หนาๆเลยครับตรงนี้ ครับเลี่ยมเงินแท้หนาๆอย่างนี้เลย รายการที่หกตะกรุดหนังงูหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานองค์นี้เอาไปในราคาห้าพัน หนึ่งพันห้าร้อยบาทหนึ่งพันห้าร้อยบาทเลยหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับองค์นี้ นี่ครับหนึ่งพันห้าร้อยบาท เป็นตะกรุดหนังงูแท้องค์นี้หลวงปู่หมุนวัดบ้านจาน รายการที่สิบหกเลย นี่ครับ สิบเจ็ด สิบเจ็ดจะเป็นหนังช้างครับตรงนี้เป็นหนังช้างแกะขุนแผน นี่ครับเป็นหนังช้างแท้นะตรงนี้ นี่ครับหนังช้างแท้เลยแกะขุนแผนนะตรงนี้ เป็นหนังช้างเก่าตรงนี้ นี่ครับหนังช้างเก่าแกะขุนแผน นี่ครับสวยอย่างนี้เลยหนังช้างเก่าแกะขุนแผน นี่ครับสวยอย่างนี้เลยหนังช้างเก่าแกะขุนแผน นี่ครับสวยอย่างนี้เลย นี่ครับสวยอย่างนี้นะครับหนังช้างเก่าแกะขุนแผน แบบนี้นะครับ นี่ครับแบบนี้เลย เป็นหนังช้างครับตรงนี้เป็นหนังช้างเลย นี่ครับเป็นหนังช้าง นี่ครับ รายการที่สิบเจ็ดหนังช้างแท้แกะขุนแผนองค์นี้ เอาไปในราคาแปดร้อยบาทครับแปดร้อยบาทเลยแปดร้อยบาทครับแปดร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับเป็นหนังช้างครับองค์นี้ ย้ำอีกครั้งนะครับเป็นหนังช้างเลยองค์นี้ สิบแปด สิบแปดจะเป็นเบี้ยแก้พ่อศิลาตรงนี้เป็นเบี้ยแก้พ่อศิลา นี่ครับเบี้ยแก้พ่อศิลาพร้อมบทสวดครับตรงนี้ นี่ครับหลวงปู่มหาศิลา นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยเบี้ยแก้หลวงปู่มหาศิลา นี่ครับเก่าๆอย่างนี้นะครับ ครับแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่สิบแปดเบี้ยแก้หลวงปู่มหาศิลาพร้อมบทสวดองค์นี้เอาไปในราคาสี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทเลยสี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับเบี้ยแก้หลวงปู่มหาศิลารายการที่สิบแปดเลยครับตรงนี้ นี่ครับเอาไป สวดบูชาได้เลย ต่อไปสิบเก้า สิบเก้าจะเป็นมีดปากกาตรงนี้เป็นมีดปากกาหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามครับตรงนี้ นี่ครับเป็นมีดปากกาหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตาราม นี่ครับเป็นมีดปากกานะตรงนี้ นี่ครับเป็นมีดปากกาอย่างนี้เลย นี่ครับ มีดปากกาหลวงพ่อกล้วยโคสิตาราม นี่ครับ สวยๆเก่าๆอย่างนี้นะครับ สวยๆเก่าๆอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลย รายการที่สิบเก้ามีดปากกาหลวงพ่อกลวยโคสิตารามเล่มนี้เอาไปในราคาหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับมีดปากกาหลวงพ่อกลวยโคสิตารามพวกนี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ นี่ครับพร้อมซองนี้เลยนี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ต่อไปกันยี่สิบ ยี่สิบจะเป็นพระขันหลวงพ่อเธอหลวงพ่อเดิมพระองค์นี้เป็นพระขันหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพพระองค์นี้ นี่ครับเป็นพระขันหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นี่ครับพระขันหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เก่าๆอย่างนี้เลยครับขันหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับพระขันหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ปอกเป็นอย่างนี้เลยครับปอกเก่าเลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ นี่ครับปอกเก่าอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลย รายการยี่สิบ พระขันหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเล่มนี้เอาไปในราคาเจ็ดร้อยบาทครับเจ็ดร้อยบาทเลยเจ็ดร้อยบาทครับเจ็ดร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับพระขันหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ครับสวยอย่างนี้เลย ก็จบไปแล้วยี่สิบรายการที่เราพี่ๆที่ชมกันในวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากรู้อะไรเพิ่มเติมอยากสอบถามองค์ไหนพี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์ศูนย์หกสาม สี่เจ็ดแปดเก้า สี่ห้าสี่ได้เลยนะครับ หรือพี่ท่านไหนอยากอะไรสอบถามเพิ่มเติมแอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ศูนย์หกสาม สี่เจ็ดแปดเก้า สี่ห้าสี่ได้เลยนะครับ แอดเข้ามาสอบถามพูดคุยเข้ามาต่อรองราคากันได้นะครับพี่ๆองค์ไหนเราแบ่งปันได้เราแบ่งปันให้ครับ หรือพี่ๆท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหนพี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก อี พี ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกรายการเราจะส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางครับพี่ไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการเราจะส่งตรงตามปกแน่นอนครับพี่ๆสำหรับวันนี้คทาแหล่งรวมพระบ้าน อี พี นี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับพี่ๆ